อีเลียดเออกูนี่ตกลงคาติดกูมึงเอาปลือนี่มึงเนี่ยสำคัญอีเลียดนะพอกูไม่ทวงเนี่ยมึงก็หายเงียบไปเลยจนกูเข้าใจว่ามึงมรณภาพไปแล้วมึงหลงค้าเนี่ยกูฟังให้บายใจเดี๋ยวมึงยังมีชีวิตอยู่ เออนั่นแหละถึงใส่มึงไม่คืนมึงไม่ให้กูนี่กูแล้งกันข้างย่านทวงกันเป็นอาส่งไข่แหละก็ยังไม่ มึงหยุดที่เลียดมึงหยุดที่มึงว่ามึงไม่เบียร์มึงไม่เบียร์เตะคอมึงอะไรเตะคอมึงงูบองล้าเอ้ยเลียดนะมึงใส่ทองเส้นเถาสู้รถไฟเออกำไลแว่นกำไลตีนมึงใส่ครบแว่นนิ้วตีนมึงใส่ครบถุงนิ้วตึงมึงไม่เบียร์ปลือ ปัญญามึงเข้าโรงจำน้ำไปจำมาให้มาคืนกูมึงไม่มีเหรอ มึงหยุดแรงแต่ว่าไม่มึงหยุดแรงมึงหยุดแรงเฟซบุ๊กมึงมึงไปเปิดแลเหมือนประจานตัวมึงเองแหละ มึงไปเที่ยวทัวร์กินลู่อยู่แพงชายชีวิตอย่างกับเศรษฐีพันล้านอีเบลอฮะเช็คอินทัวร์ในมัดท้ายรูปช่วยๆล่าสุดเว้นขึ้นเบลอไปถึงดาวอังคารเนาะทำท้ายกับลุ้มดาวอังคารมาแล้วค่ะดาวอังคารกูเห็นไปจากดาวโลกตึงใส่มึงไม่คืนกูเนี่ยกูกูปวดใจตัวนี้กูเห็นหลักกูหลุดเฟซบุ๊กเห็นกูเจ็บปวดใจว่าขาติดกูใส่มึงไม่ให้อะเลียดฮะ ร้านอาหารโอ้ของดีเพียนกวนมึงกินนะมึงกินของดีของแพงเท้าคั่วนี่เอ่ยอ่าแป้งแดงจริงจังล่าสุดกูตามชามนั้นกี่พันมึงตอบกูมาเถอะให้กูได้บายใจว่าชามนั้นกี่พัน กูว่าเป็นหมื่นนู่นแหละต่อดองชามนั้นนะเออแต่ร้านอาหารรู้อะกูว่าเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นเป็นหมื่นแน่นอนแต่นั่นแหละมึงไม่คืนกู อีกเรื่องหนึ่งแล้วนี่ถึงมาแล้วถึงมาแล้วนั่งซื้อทวงหนี้ของคนขำกูไม่น่าไปขำให้มึงเลยใส่มึงไม่รับผิดชอบ อังเหล่าหน่วยนั่นแหละแต่มึงให้กูไปดาวไปขำให้มึงบอกว่าไม่มีปัญหาค่ะพี่ลี่ขาส่งครบแน่นอนส่งครบแน่นอนปันปลือทุกวันนี้อังเหล่าก็เขาหยุดไปแล้วถึงส่วนต่างเข้ามาเอาคนคำใส่มึงไม่รับผิดชอบอีเลียดมึงสั้นดานปันนี้ฮะ มึงไม่ต้องข้อกูแล้วเลขบัญชีกูส่งให้มึงไปหกสิบรอบแล้วมึงไปแหกตาอะไรในอินบ็อกไปมึงค้านหลับกูได้ค่ะพี่ลี่โอนให้เขาจนบัดนี้หกสิบรอบไม่เคยโอนให้กูเลยกูเหนื่อยจังงูแล้วอีเลียดกับการทวงเบียร์ซ่องลอยของมึงนี่มึงไม่โอนให้กูทีกูเหนื่อยกับการเล่นกับคนอย่างมึงมันเหนื่อยปากเปล่าจริงๆ